สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับใครที่สมัครโปรโทรนะครับ โปรโทรไปแล้วนะครับ เห็นไหม ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ สมัครแพ็กเกจโทรทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย บาท เอ้ยหนึ่งร้อย นาทีนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม บางทีดูวันหมดอายุตรงไหนรู้ไหมครับ ดูตรงที่ตรงนี้นะครับ ดูตรงวันที่สมัครนะครับ ก็วันที่ แปด เวลา สี่โมงห้าสิบห้า แต่บางคนดูนะครับ ดูเวลาไม่เป็นนะครับ ว่าเว- เวลามันจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะหมดวันที่สี่ ก็จะ ก็จะหมดเวลา สี่โมงห้าสิบห้า ระบบมันก็จะตัดไปเองนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ไว้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า เขาจะตัดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดไว้เพียงนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ